สำหรับเนื้อหาในช่วงนี้หรือตอนนี้นะคะ จะขอให้เข้าใจในเรื่องของการทำการเกี่ยวกับ การปิดบัญชีนะคะ การปิดบัญชีหรือ closing entry นะคะ การปิดบัญชีเราจะทำณวันสิ้นงวดของทุกปีบัญชีนะคะ เราหลังจากที่กิจการทำการปรับปรุงบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะทำการปิดบัญชี ทีนี้หลักการในการปิดบัญชีจะมีลำดับขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ทำการปิดบัญชีหมวดสี่รายได้ ทุกบัญชีที่เป็นหมวดสี่นะคะ ไปเข้าบัญชีกำไรขาดทุน ไปเข้าบัญชีกำไรขาดทุน ขั้นตอนที่สอง ให้ทำการปิดบัญชีหมวดห้าค่าใช้จ่าย ทุกบัญชีไปเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ ไปเข้าบัญชีกำไรขาดทุน ขั้นตอนที่สาม เราจะทำการปิดบัญชีกำไรขาดทุนที่หาผลต่างระหว่าง รายได้กับค่าใช้จ่ายที่ถูกทำการปิดบัญชีในขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สอง ไปเข้าบัญชีขึ้นอยู่กับว่ากิจการที่เรากำลังปิดนั้นเป็นกิจการเจ้าของคนเดียว เราก็จะปิดเข้าบัญชีทุนของผู้เป็นเจ้าของ แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นห้างหุ้นส่วน เราจะปิดบัญชีกำไรขาดทุนไปเข้าบัญชีกระแสทุน แต่ถ้าเป็นบริษัทจำกัด เราจะปิดบัญชีกำไรขาดทุนไปเข้าบัญชีกำไรสะสมนะคะ ต่อจากนั้นขั้นตอนที่สี่ เราจะทำการปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัว ในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการคนเดียว ปิดเข้าบัญชีอะไร ปิดเข้าบัญชีทุนของผู้เป็นเจ้าของนะคะ และถ้าเป็นกรณีถ้าอยู่ในรูปของแบบบริษัท จะทำการปิดบัญชีเงินปันผล ไปเข้าบัญชีกำไรสะสม ตรงนี้อยากจะให้เป็นข้อสังเกตดีๆนะคะว่า การถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นเจ้าของคนเดียว บัญชีที่จะสะท้อนบอกในหมวดสาม จะเป็นบัญชีถอนใช้ส่วนตัว เราจะปิดเข้าบัญชีทุนของผู้เป็นเจ้าของนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบของบริษัท ในกรณีที่มีการจ่ายเงินปันผล เงินปันผลจะอยู่ในหมวดสาม เช่นกันค่ะ แล้วก็จะทำการปิดเงินปันผลไปเข้าบัญชีกำไรสะสม ดังนั้น สอง ตัวนี้จึงมีความแตกต่างกันมากๆ ขอให้ทุกคนจงระมัดระวังแล้วก็สังเกตว่า เรากำลังปิดบัญชีที่อยู่ในรูปแบบของกิจการคนเดียว หรือเป็นของรูปแบบบริษัท เพราะชื่อบัญชีก็จะต่างกัน ดังนั้น หัวใจสำคัญคือดูตรงที่ชื่อบัญชีค่ะ ถ้ามีเจอชื่อบัญชีถอนใช้ส่วนตัว แสดงว่ากิจการนั้นเป็นกิจการเจ้าของคนเดียว แต่ถ้าเจอชื่อบัญชีที่เขียนตรงหมวดสามว่าเป็นเงินปันผล ก็จะเป็น กิจการที่อยู่ในรูปแบบของบริษัทนะคะ ดังนั้นหลังจากที่เราทำการปิดสี่ขั้นตอนแล้ว เราจะนำรายการที่ทำการปิดไว้ในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ ที่เรานำรายการปิดในสมุดรายวันทั่วไป แล้วจะนำเข้าไปผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทนะคะ หลังจากที่เราทำการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปแล้ว เราจะ เข้าไปบัญชี แยกประเภทนะคะ แล้วต่อจากนั้นเราก็จะพบว่าบัญชีหมวดสี่รายได้และหมวดห้าค่าใช้จ่าย จะมียอดคงเหลือเป็นศูนย์ค่ะ จะไม่มียอดคง จะไม่มียอดคงเหลือนะคะ ก็จะปิดไปเลย แล้วแต่สำหรับหมวด หนึ่งที่เป็นสินทรัพย์ และหมวดสองที่เป็นหนี้สิน และหมวดสามที่เป็นทุน จะต้องหายอดคงเหลือยกไปสำหรับงวดปีบัญชีหน้า หลังจากนั้นก็ทำการจัดทำงบทดลองหลังปิดบัญชีค่ะ เนี่ยคือขั้นตอนของการที่จะทำการปิดบัญชีทั้งหมดนะคะ จากที่เราเข้าใจขั้นตอนในเรื่องของการปิดบัญชีไปแล้วนะคะ ตอนนี้อยากจะให้เห็นถึงความแตกต่างของงบทดลองในรูปแบบของที่เป็นเจ้าของกิจการคนเดียว แล้วก็อยู่ในรูปแบบของบริษัทนะคะ จากงบทดลองที่เห็นตอนนี้จะพบว่าเราจะสังเกตเห็นว่าหมวดสามนั้นจะมีบัญชีเกี่ยวกับทุนนะคะ ชื่อบัญชีหมวดสามก็จะมีทุนของนายสบายใจ แล้วก็มีถอนใช้ส่วนตัว ถ้าทุกคนเห็นชื่อบัญชีที่ปรากฏแบบนี้ เราก็บอกได้เลยว่ากิจการนี้เป็นกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ แล้วเจ้าของคนนั้นก็ชื่อนายสบายใจนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งในกรณีที่อยู่ในรูปของรูปแบบของบริษัทนะคะ ถ้าเราสังเกตในส่วนของกลุ่มหมวดสามนะคะ กลุ่มของหมวดสามที่เป็นบัญชีทุนนะคะ เราจะพบว่าเราจะพบที่ชื่อบัญชีว่าเป็นทุนหุ้นสามัญ เป็นกำไรสะสม และเป็นเงินปันผลจ่าย ดังนั้นถ้าทุกคนเห็นว่างบทดลองถ้ามีข้อมูลที่เป็นชื่อบัญชีสามบัญชีนี้ เราก็จะบอกได้เลยว่าธุรกิจนั้นอยู่ในรูปแบบของบริษัท และบริษัทนี้ก็คือบริษัทสวัสดีจำกัดนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็ขอจะเข้าใจในรูปแบบความแตกต่างของงบการเงินหรือว่างบทดลอง ที่เกี่ยวข้องว่าเราจะรู้ได้ไงว่ากิจการเป็นเจ้าของคนเดียวหรือเราจะรู้ได้ไงว่ากิจการนั้นเป็นรูปแบบบริษัทดังนั้นก็หวังว่าถ้าทุกคนให้ความสำคัญและก็สนใจใส่ใจดูสักนิดตรงหมวดสามนะคะแล้วเราก็จะรู้ว่างบทดลองที่เรากำลังจัดทำนั้นอยู่ในรูปแบบของเจ้าของกิจการคนเดียวหรืออยู่ในรูปแบบของบริษัทนะคะดังนั้นหวังว่าตรงนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะหาความแตกต่างระหว่างรูปแบบงบการเงินที่เป็นงบทดลองระหว่างที่เป็นเจ้าของกิจการคนเรามาทำการดูวิธีการทำการปิดบัญชีสำหรับกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการคนเดียวนะคะขอย้ำอีกทีค่ะรู้ได้ไงว่าเป็นเจ้าของกิจการคนเดียวเพราะเราสังเกตดูที่หมวดสามค่ะ เพราะทุนที่ปรากฏจะเป็นทุนนายสบายใจและมีบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะทีนี้ลำดับขั้นตอนของการปิดบัญชีขั้นตอนนี้เราจะเริ่มต้นลำดับที่หนึ่งคือทำการปิดบัญชีรายได้หมวดสี่ไปเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ โดยวิธีการเราจะทำการปิดบัญชีหมวดสี่รายได้โดยปกติบัญชีรายได้อยู่ด้านเครดิตเวลาปิดย้ายไปอยู่ด้านเดบิตนะคะดังนั้นเราจะทำการเดบิตบัญชีรายได้ค่าบริการหมวดสี่ศูนย์หนึ่ง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะเสร็จแล้วปิดบัญชีรายได้ไปเข้าบัญชีอะไรไปเข้าบัญชีกำไรขาดทุนเราก็เครดิตบัญชีกำไรขาดทุนสามศูนย์สามด้านเครดิตเท่ากับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะและเขียนคำอธิบายรายการว่าปิดบัญชีรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะต่อไปขั้นตอนที่สองเราจะทำการปิดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับหมวดห้าค่าใช้จ่ายทุกบัญชีไปเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะทีนี้ในส่วนของบัญชีหมวดห้าค่าใช้จ่ายโดยปกติบัญชีนี้จะมียอดอยู่ด้านเดบิตเวลาปิดย้ายไปอยู่ด้านเครดิตดังนั้นบัญชีที่เราจะทำการบันทึกบัญชีขั้นตอนที่สองเราจะทำการเดบิตกำไรขาดทุนแต่อย่าเพิ่งลงตัวเลขนะคะจนกว่าเราจะลงบัญชีค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือมีค่าใช้จ่ายอยู่สี่บัญชีอยู่ด้านเดบิตเวลาปิดย้ายไปอยู่ด้านเครดิตดังนั้นเราจึงเครดิตบัญชีเงินเดือนห้าศูนย์หนึ่งด้านเครดิต สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะแล้วก็เครดิตบัญชีค่าเบี้ยประกันภัยห้าศูนย์สองด้วยยอดเงิน หกหมื่น บาทค่ะ บัญชีค่าสาธารณูปโภคห้าศูนย์สามด้านเครดิต หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะและค่าใช้จ่ายในเบ็ดเตล็ดห้าศูนย์สี่ด้วยยอด หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะเอาตัวเลขมาจากงบทดลองหลังจากนั้นให้ทุกคนทำการรวมผลรวมทางด้านเครดิตที่เป็นค่าใช้จ่ายแล้วค่อยออกยอดเข้าบัญชีกำไรขาดทุนด้วยมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะคะหลังจากที่เราทำการปิดบัญชีขั้นตอนที่หนึ่งคือปิดบัญชีรายได้และขั้นตอนที่สองปิดบัญชีค่าใช้จ่ายไปเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะทีนี้จุดสังเกตตอนนี้ขั้นตอนที่สามเราจะทำการปิดบัญชีกำไรขาดทุนนะคะเราจะทำการปิดบัญชีกำไรขาดทุนค่ะ ไปเข้าบัญชีทุนนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นฐานข้อสังเกตก่อนนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะปิดบัญชีกำไรขาดทุนไปเข้าบัญชีทุนเนี่ยเราจะปิดอย่างไรนะคะ ข้อนี้เราจะพบว่ากิจการมีรายได้ที่เกิดจากการดำเนินงานทั้งสิ้น สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ และเขามีค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท เราจะพบว่าเขามีผลการดำเนินงานที่มีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายนะคะ อีกทีนะคะ เขามีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย ดังนั้นผลประกอบการที่เกิดขึ้นสำหรับรอบปีนี้ก็จะเอารายได้ตั้งหักด้วยค่าใช้จ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท ได้ว่ากิจการจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองร้อย บาทนะคะ ดังนั้นเราจะทำการปิดบัญชี ผลต่างของระหว่างหมวด สี่ รายได้และหมวด ห้า ค่าใช้จ่ายไปยังบัญชีทุน ของนาย สบายใจสำหรับข้อนี้นะคะ ดังนั้นเวลาปิดทำไง ถ้ากำไรสุทธิจะส่งผลทำให้ทุนเพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าทุนเพิ่มก็จะบันทึกด้านเครดิต ดังนั้นผลกำไรที่เกิดขึ้นตรงนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด ขั้นตอนที่สาม เราจะทำการปิดบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ ปิดบัญชีกำไรขาดทุนไปเข้าบัญชีทุนค่ะ เพราะว่ากำไรส่งผลทำให้ทุนของนายสบายใจเพิ่มขึ้น ก็จะบันทึกด้านเครดิตนะคะ อันนี้เป็นรหัส สามสิบสาม ด้วยผลต่างที่เราหาไว้แล้วจากข้างบนนะคะ ก็คือ สองแสนสามพันสองร้อย บาทค่ะ สองแสนสามพันสองร้อย บาทนะคะ และทำการอธิบายรายการว่าทำการปิด บัญชี กำไรขาดทุนค่ะ ไปเข้าบัญชีทุนนะคะ ไปเข้าบัญชีทุน แล้วขีดปิดเส้นใต้ค่ะ ทีนี้เหลือขั้นตอนที่สี่สุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่สี่จะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ มีการถอนใช้ส่วนตัวอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาท ดังนั้นลำดับที่สี่จะทำการปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวค่ะ ทีนี้บัญชีถอนใช้ส่วนตัวโดยธรรมชาติมันอยู่ทางด้านเดบิตนะคะ สังเกตตรงนี้ค่ะ โดยธรรมชาติอยู่ด้านเดบิต เวลาปิดจึงย้ายไปอยู่ด้านเครดิตค่ะ ดังนั้นบัญชีถอนใช้ส่วนตัวทำให้ทุนของนายสบายใจลดลงนะคะ ดังนั้นถ้าทุนลดก็บันทึกด้านเดบิตค่ะ โดยการเดบิตทุนของนายสบายใจนะคะ ด้วยยอดถอนใช้ส่วนตัวอยู่ที่เท่าไหร่คะ ก็อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ลงทางด้านเดบิต ทุนลด หกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แล้วเครดิตอะไร เครดิตบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะ รหัส ส มศูนย์สอง ด้วย หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เสร็จแล้วเขียนคำอธิบายรายการว่าปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะ ก็เสร็จสิ้นเกี่ยวข้องกับการปิดบัญชีสำหรับกรณี เจ้าของกิจการคนเดียวนะคะ วิธีการปิดก็จะเป็นดังนี้ หลังจากที่เราทำการปิดไปสองขั้นตอนแล้ว คือ หนึ่ง ปิดบัญชีรายได้ สอง ปิดบัญชีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม เราจะทำการปิดบัญชี เอ่อ รายได้และค่าใช้จ่ายเป็นผลต่างเป็นกำไรสุทธิใช่ไหมคะ ข้อนี้มีรายได้อยู่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท และมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ทำให้ผลประกอบการของกิจการอยู่ที่มีกำไรสุทธิ สองแสนสามหมื่นสองร้อย บาท ดังนั้นต่อจากนั้นเราจะทำการปิดบัญชีกำไรสุทธิไปเข้าบัญชีกำไรสะสม ย้ำอีกทีนะคะ ทำไมต้องเข้าบัญชีกำไรสะสม เพราะเนื่องจากว่าข้อนี้เป็นอยู่ในรูปแบบธุรกิจของบริษัท ดังนั้นเวลาที่เกิดผลการดำเนินงานที่เป็นกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิจะถูกโอนปิดเข้าบัญชีกำไรสะสม แต่ข้อนี้ ผลการดำเนินงานมีกำไรสุทธิ ดังนั้นผลการดำเนินงานมีกำไรสุทธิเพิ่มจึงส่งผลให้กำไรสะสมเพิ่ม ดังนั้นเวลาปิดบัญชีกำไรสุทธิด้วยผลต่างก็จะเป็นเดบิตกำไรขาดทุนรหัส สามศูนย์สาม ด้วยจำนวนผลต่างที่เป็นกำไรสุทธิคือ สองแสนสามหมื่นสองร้อย บาท และเครดิตเข้าบัญชีกำไรสะสมรหัส สามศูนย์สอง สองแสนสามหมื่นสองร้อย บาทนะคะ และขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนสุดท้าย เราจะหัดสังเกตว่าบริษัทมีการจ่ายเงินปันผลนะคะดังนั้นในขั้นตอนที่สี่จึงทำการปิดบัญชีเงินปันผลจ่ายที่อยู่ด้านเดบิตนะคะ เงินปันผลจ่ายอยู่ด้านเดบิต เราจะทำการปิดบัญชีเข้าบัญชีกำไรสะสม ทีนี้บัญชีเงินปันผลจ่ายนะคะ โดยลักษณะของมันแล้วก็คือจะส่งผลทำให้บัญชีกำไรสะสมลดลงค่ะดังนั้นรายการที่สี่จึงเดบิตกำไรสะสมรหัส สามศูนย์สอง หกหมื่นแปดพัน บาท และเครดิตเงินปันผลจ่าย หกหมื่นแปดพัน บาท แล้วเขียนคำอธิบายรายการว่าปิดเงินปันผลจ่ายไปเข้าบัญชีกำไรสะสมนะคะ ทีนี้ สำหรับในส่วนนี้ก็อาจจะทำให้นิสิตอาจจะยังสับสนหรืออาจจะยังไม่เข้าใจมากนักความแตกต่างการปิดบัญชีระหว่างที่อยู่ในรูปแบบของกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ กิจการเจ้าของคนเดียวเวลาปิดนั้น มีขั้นตอนอะไรบ้างก็ดูตามลักษณะที่กัญญาณัฐทำไว้ให้ดูแล้วจากตัวอย่างนี้นะคะ และในกรณีที่ทำการปิดบัญชีอยู่ในรูปแบบของบริษัท จุดแตกต่างระหว่างกรณีเจ้าของคนเดียวกับรูปแบบของกรณีบริษัทจะอยู่ที่ขั้นตอนที่สามและขั้นตอนที่สี่ค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการคนเดียว ขั้นตอนที่สามนั้นจะปิดบัญชีกำไรไปเข้าบัญชีทุนของนาย ของทุนของเจ้าของคนนั้นแล้วแต่ว่าแต่ละโจทย์นั้นจะตั้งชื่อว่าทุนของใครนะคะ และขั้นตอนที่สี่จะทำการปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวไปเข้าบัญชีทุนนะคะ แต่ถ้าอยู่ในรูปแบบของบริษัทขั้นตอนที่สามนั้น เราจะเอาผลการดำเนินงานที่เป็นกำไรสุทธิไปปิดเข้าบัญชีกำไรสะสมค่ะ และขั้นตอนที่สามเราจะทำการปิดบัญชีเงินปันผลจ่ายค่ะ ไปทำให้กำไรสะสมลดลงก็จะเป็นตามที่บันทึกไว้นี้นะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลหรือตกใจมากนะคะ เพียงแค่ฟังซ้ำๆฝึกคิดบ่อยๆ แล้วก็ทำบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เข้าใจในเรื่องของการปิดบัญชีในรูปแบบของที่เป็นเจ้าของกิจการคนเดียวกับในรูปแบบของบริษัทจำกัดนะคะ ดังนั้นก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้ทำการทบทวนและฟังซ้ำๆเกี่ยวกับการปิดบัญชีนะคะ